สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ และก็เป็นชาวราศีธาตุดินด้วยนะ วันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวในหนึ่งเดือนแล้วกันนะ มันจะเป็นแค่กรอบเวลาในเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานทั่วไป มันอาจจะตรงกับคุณสุดๆ หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ใครที่ฟังแบบลัคนาราศี ใครฟังแบบตะวันตก ลองปรับฟังปรับใช้กันดูค่ะ มีอะไรที่แจ้งเตือนกันไปนะคะ ก็แค่ไประมัดระวังนะ อะไรที่ดีก็เก็บให้มันชื่นใจไปประมาณนั้น วันนี้ค่ะจะใช้ในตัวของชาแมนทาโร่นะ อลิสจะใช้ตัวนี้สำหรับชาวราศีมังกรของอลิสซึ่งหยิบไพ่มาเรียบร้อยแล้ว จะขอเริ่มสำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีตัวละคร อลิสจะขอเป็นแบบเอ่อใครที่เดทต่อยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนแต่เดทแล้วนะคะ คุยอยู่ something กันทุกๆวันเนี่ยมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะคะ ก็ให้ฟังคนมีคู่แล้วฟังคนโสดไปด้วยจะได้รู้ว่าเออมันมีอะไรที่เป็นปัญหาอยู่คุณจะได้ไปปรับใช้นะ เริ่มต้นคนมีคู่ค่ะ สถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วง สองสาม เดือนนะ หรือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นอลิสมองว่าชาวมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะอารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอยค่อนข้างเยอะนะ ชาวมังกรเองมีเรื่องมากมายสำหรับกับคนรักหรือเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะละเลยไปไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้ามังกรนะคะคุยกับคนที่อยู่ใน ราศีหรือธาตุราศีที่เป็นธาตุดินเหมือนกันอย่างเงี้ยหรือจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ถือว่ามังกรน่าจะเอาอยู่อยู่นะคะ เพราะว่าพวกพวกคนที่เป็นอยู่ในสายธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างติดแล้วก็อินดี้ต่างคนก็ต่างปล่อยให้เวลาแบบมีพื้นที่เป็นของตัวเอง แต่ถ้าใครคบกับธาตุไฟกับธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบปะทะอะไรกันบ้างนะคะ หรือการเรียกร้องความสนใจอะไรกับคนรักมาอยู่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วดิบอกตรงๆนะ จริงๆมังกรเนี่ยจะมีความมีส่วนคำว่าผิดด้วยที่หนึ่งละเลยหรือบางทีแล้วติดอินดี้ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวคนรักหรือคนที่ตัวเองกำลังคุยอยู่ เลยทำให้มันเกิดสถานการณ์ที่อึดอัดเกิดขึ้น จนมังกรบางทีก็รู้สึกว่าอยากจะแบบว่าปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แก้ไขอันนั้นน่ะเป็นส่วนข้อเสียนะคะ แต่ด้านดีถ้าได้เจอคู่ที่ดีไปแล้วนะคะ มังกรก็ถือว่าเอาอยู่ด้วยเหมือนกันเออแต่ทีนี้สิ่งที่มัน นะคะจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมอืม เอ่อความติดก็ยังไม่หายไปนะ สิ่งที่เพิ่งผ่านมาความติดก็กลับมาอีกเหมือนเดิมค่ะ โหมดจำศีลของชาวมังกรก็จะทำงานค่ะ เหมือนอารมณ์ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกับใคร อยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ คนรักที่แบบ คบกันอยู่บ้านเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีพื้นที่หรือมุมของตัวเองเหมือนตอนนี้ชาวมังกรกำลังสร้างแบบพื้นที่ที่เป็นแบบนี่คือที่ของฉันนะสโคปของฉันมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของฉันห้ามใครเข้ามายุ่งฉันจะรู้สึกดีกับพื้นที่ของฉันอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดเหตุด้วยเหมือนกันสำหรับถ้าใครเจอคนรักที่ไม่ค่อยเข้าใจนะหรือแบบแล้วเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลมเนี่ยก็อาจจะมีการปะทะและการเรียกร้องเกิดขึ้นได้เหมือนกันก็เลยทำให้มังกรเองอาจจะแบบเหมือนปลีกวิเวกไปนะคะหรือหรือใครที่คบกับชาวธาตุดินนะหรือเป็นมังกรเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความแบบติดไปเลยต่างคนต่างอยู่ด้วยนะคะเป็นเรื่องของแบบอลิมองว่าพฤษภาคมอ่ะมันไม่ได้เป็นเดือนที่หวือหวาของชาวมังกรในคนมีคู่ใครคุยอยู่อยากได้ความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้นะคะเหมือนแบบจริงๆแล้วมังกรเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนในตัวของตัวเองและก็ยังไม่ได้ชัดเจนในตัวของคนที่ตัวเองคุยและรู้สึกว่าตอนนี้มีตัวเองมากๆก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะหาเรื่องใส่ตัวอะไรมากมายนะคะเลยมาดูว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนไว้เป็นปัญหาและอุปสรรคในเดือนนี้นะถ้ามันจะเกิดก็จะเป็นอารมณ์ที่ฉุนเฉียวขึ้นมาอย่างที่อลิบอกไปว่าพอแบบติดมากๆปลีกวิเวกมากๆแล้วมีคนเข้าไปกวนนะคะเหมือนเหมือนกันเวลาที่เราทำอะไรอย่างใช้สมาธิอยู่แล้วมีใครเข้ามากวนเนี่ยฟิลขาดได้ง่ายเหมือนกันในเดือนนี้ดังนั้นอลิสอยากให้ชาวมังกรระวังให้ดีค่ะเวลาที่คนรักเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องดึงสติตัวเองแบบเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยชาวมังกรเองอาจจะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบสั่นได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของมือที่สามหรือเรื่องอะไรเลยนะมันเป็นเรื่องของ part นิสัยแล้วก็ความเอาแต่ใจอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมาพอเรารู้สึกว่าเราแบบรักตัวเองมากๆเราก็อยากที่จะมีเขาเรียกอะไรความคิดเป็นของตัวเองณตอนจังหวะหนึ่งแล้วนี่มันแค่เดือนพฤษภาคมอลิสเลยอยากให้คุณน่ะควบคุมให้มันอยู่ในระดับกลางนะคะไม่ได้บอกว่าห้ามทำเพราะว่าเราห้ามนิสัยเราอะไรเงี้ยมันมันอยู่ใน หน้าที่ของคุณอยู่แล้วอลิสแค่มาบอกกล่าวเฉยๆก็เลยอยากให้ balance ให้ดีละกันนะอย่าสุดโต่งอะไรไปมากแล้วก็ สุดท้ายแล้วอลิสก็เลยมองว่าชาวมังกรเนี่ยน่าจะ มีโหมดของการเขาเรียกอะไรอะหา passion ตัวเองหรือแบบว่าอยากอยู่กับตัวเองมากๆใช่ไหมคะในเดือนนี้แล้วก็อยากให้คนที่มาฟังเนาะหรือใครเป็นแฟนกับมังกรเนี่ยอยากให้เข้าใจเขาในช่วงเดือนนี้หน่อยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในจิตใจเขาค่อนข้างสูงเขาเองก็ยังไม่ได้รู้ว่าเขาอะคิดอะไรทำอะไรมันมีความสับสนอยู่ในนั้นก็เลยอยากให้ใครที่เป็นแฟนชาวมังกรปล่อยชาวมังกรให้อยู่กับตัวเองไปเยอะส่วนมังกรที่ฟังอยู่นะคะคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วคุณอย่าเพิ่งโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือไปมองเรื่องอื่นมาเปรียบเทียบอะไรกับตัวเองคุณต้องแบบว่ากลับมาที่จิตใจตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราแบบว่า ไปมากกับเรื่องนี้เหมือนอารมณ์คุณกินเผ็ดแล้วคุณปวดท้องมากๆอ่ะเพราะคุณกินเผ็ดมากเกินไปแต่เป็นเรื่องปกติที่คุณชอบกินเผ็ดแค่นั้นเองทีนี้คุณอาจจะต้องลดหลั่นลงมาก็จะช่วยให้คุณเนี่ย happy ขึ้นได้ในความสัมพันธ์นะจ๊ะอันนี้เป็นแค่ช่วงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มีตัวละครนะคะก็ดูแลกันไปก็ขอให้ happy นะใครอยากดูส่วนตัวก็ทางนี้เลยนะคะส่วนใครอยาก follow ทางแฟนเพจก็ทางนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะสำหรับคนโสดนะคะอลิจะดูมุมมองในเรื่องของอ่าความต้องบอกว่าอะไรล่ะ ความความความเป็นคุณดีกว่ามุมมองในด้านความรักในเดือนนี้นะคะ เอ่อมังกรเอง ก็ดูเหมือนดูเหมือนอยากจะมีดูเหมือนอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะดูแล หรือรู้ใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรกับความรักแล้วหรือยังคือตอนนี้อลิมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มากๆกับชาวมังกรที่โสดอยู่นะคะสำหรับใครที่แอบรักแอบชอบหรือมีตัวละครที่ตัวเองแบบแอบเพ้อแอบฝันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังรู้สึกว่าคุณเองยังอยากอยากมี limit ของของความรู้สึกตัวเองเพราะตอนนี้อลิเชื่อนะว่าชาวมังกรเองอ่ะก็มีแนวโน้มแล้วแหละว่าอยากที่จะมีความรักใครที่แบบโสดแบบสนิทเลยเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยเราอยากมีใครสักคนนะเราอยากคุยกับใครสักคนขอแค่ moment ก็ยังดีอะไรประมาณนี้มันเป็นแค่ความอยากแต่คุณเองก็ต้องกลับมาคุยกับตัวเองเหมือนกันว่านะตอนนี้คุณกำลังทำอะไรคุณอยู่ใน position ไหนของชีวิตว่าควรจะมีความรักหรือไม่ควรมีความรักนะตอนนี้นะเพราะจริงๆแล้วมังกรหลายๆคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอลิสมองว่าช่วงนี้อิมฮาวายมากมังกรจะดูแตกแขนงไปเรื่องหลายหลากอารมณ์นะคะมีความติดมีความอินดี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงก็เลยเห็นมุมมองความรักที่ค่อนข้างกระจายตัวอลิสเลยไม่อยากที่จะเจาะจงว่าตอนนี้คุณควรจะมองแบบไหนแต่อลิสอยากให้คุณกลับมาที่ตัวเองหรือว่าดูซิว่าถ้าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักจริงๆแล้วตอนนี้เราต้องการอะไรอันนั้นคือสิ่งที่อลิสอยากให้คุณลองกลับไป คุยกับตัวเองอีกทีละกันอันนี้เป็นเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะทีนี้เรามาดูเสน่ห์ดึงดูดของชาวมังกรนิดนึงนะในเดือนพฤษภาคม เสน่ห์ดึงดูดถือว่า ถือว่ามีแต่ชาวมังกรไม่ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองมีต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะคะชาวมังกรเนี่ยอยู่เหมือนโลกของตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองทำอะไรของตัวเองไปเลยแต่ว่าเวลาทำอะไรไปคุณไม่รู้ตัวว่านั่นคือแบบเสน่ห์บางอย่างคือเสน่ห์ที่แบบอลิสมองว่าเงียบๆฉี่ๆเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดแค่คนเฉพาะกลุ่ม คน special เท่านั้นที่จะเห็น <laughs> นะคะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่น้อยนิดแต่ว่าก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกันเป็นเรื่องของการดึงดูดจากความชอบคล้ายๆกันนะคะเวลาที่คุณชอบอะไรกำลังเสพติดกับอะไรอยู่เช่นบางคนกำลังดูเรื่องของซีรีส์ชอบซีรีส์มากๆนะคะชอบแบบว่าศิลปินนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปเจอกับคนที่มาชอบอะไรเหมือนเหมือนกันหรือชอบท่องเที่ยวชอบดูอาหารชอบทำอาหารชอบความชอบล้วนๆเนี่ยจะเสน่ห์มันจะอยู่ตรงนั้นดังนั้นเวลาที่คุณไปเจอกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือพยายามคุยช่วงนี้ออนไลน์น่าจะแบบเป็นเสน่ห์ของชาวมังกรนะแต่ถ้ามังกรกลุ่มไหนไม่ได้เล่นเกี่ยวกับออนไลน์อะไรมากเนี่ยอลิก็ต้องบอกว่ามันเป็นกลุ่มที่เฉพาะคนที่จะเห็นจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้แล้วจะมีเสน่ห์เป็นเสน่ห์ที่เงียบๆใครเห็นก็โชคดีไป <laughs> นะจ๊ะสำหรับมังกรอ่ะทีนี้เราถ้าเรามาดูว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะสมหวังหรือมีใครเข้ามาหรือความรักจะเป็นยังไงนะ เอ้ยมันเป็นพื้นที่ความสบายใจอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละแต่ลิรู้สึกว่าชาวมังกรเนี่ยจะเจอเหมือนคนที่คุณรู้สึก เบาๆไม่ ไม่เยอะไม่มากแล้วก็ไม่น้อย รู้สึกกลางๆ รู้สึกแบบ เออมันเป็น feel แบบสบายๆอะอันนี้เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นจากคนที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ได้นะหรือเป็นคนที่คุณเองได้ไปเจอใหม่โดยที่คุณไม่ได้รู้ตัวหรือมันไม่ได้ถูกกำหนดว่าจะต้องไปเจออะแต่ว่ามันเป็นเหตุ accident ที่จะต้องเจออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ากำลังไปทำเรื่องใดเรื่องนึงอยู่แล้วไปเจอคนนี้เป็นตัวกลางที่เข้ามาก็ทำให้เกิดความรู้สึกดีกับใครสักคนได้เหมือนกันแต่ถ้ามังกรนะคะอยู่กับตัวเองอินดี้ติดอยากบอกแล้วว่ากลุ่มมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกแขนงไปหลายหลายกลุ่มมากๆบางกลุ่มที่โฟกัสรักบางกลุ่มไม่ได้โฟกัสรักเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องสิ่งที่ตัวเองเลือกอะเออเดือนนี้คืออยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักอะดีที่สุดเลยนะคะคือไม่ต้องไปมองว่าต้องเป็นคนหรือเป็นอะไรอย่างแบบเนี่ยอลิสนั่งระบายสีวาดรูปอยู่ตรงเนี้ยอลิสก็อยู่กับแค่ไอ้ตรงเนี้ยแค่นั้นเลยก็เรารู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกเนี่ยคือความรักทั้งรักตัวเองทั้งอะไรมันก็จะ happy มากขึ้นนะคะก็ฝากไว้สุดท้ายละกันสำหรับชาวมังกรนะคะสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือว่าการกลับมาดูตัวตนตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังกับอะไรมากสิ่งสำคัญคือการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะเป็นตัวของตัวเองทำอะไรที่ตัวเองอยากทำนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดเพิ่ม skill ของตัวเองไปแล้วเสน่ห์อะไรพวกนี้ไอ้เรื่องของความรักมันจะเข้ามาจากสิ่งที่คุณกำลังสร้างหรือกำลังทำเท่านั้นเองค่ะและนี่ก็เป็นแค่เดือนพฤษภาคมเท่านั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนโสดทุกๆคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมนะคะตรงนี้ดูส่วนตัวใครยังไม่ได้ดูส่วนตัวก็ลองมาสอบถามได้แล้วก็แฟนเพจฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับรีวิวการอ่านพงอ่านไพ่ก็มีเหมือนกันเนาะมาเจอกันได้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะจ๊ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย